สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค MONEY BETTER นะครับวันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับมาวิเคราะห์กราฟกันก่อนเปิดตลาดนะครับก็มาเริ่มต้นกันที่ SET นะ SET ก็ใน time frame 1 ชั่วโมงนะเป็น 2 เขียวนะครับแล้วก็ขึ้นมาทดสอบแนวต้านที่ให้ไปคือ 1,667 นะ 1,667 ก็ ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆ2เขียวมาแล้วด้วยนะครับ ก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ โอเคเป้าหมายถัดไปก็คือ 1,673 นะ 1,673 นะครับ คราวนี้เรามาดูหุ้นรายตัวกัน DELTA นะใน Time Frame Day ก็เป็น2เขียวนะครับแต่ว่าแนวโน้มเขายังเป็นแนวโน้มขาลงนะ คนที่จะเทรดขาเด้งก็เทรดได้แหละแต่ต้องวาง stop loss ไว้ที่373นะ373แนวต้านถัดไป เพิ่มให้ตรงนี้นะครับ แนวต้านถัดไปคือ422นะ เนี่ย ขาลงมันก็จะเป็น ลักษณะ ลงมาใช่ไหม เด้งไม่ผ่าน มันก็จะมีโอกาสเด้งแบบนี้ นะครับ ถ้าไม่สามารถผ่านได้มันก็จะลงลึกต่อ นะ หรือ มันเด้งเข้าไปแล้วก็มันก็ออกไซด์เวย์ออกข้างแบบนี้ ก่อน ถ้าเป็นไปได้มันไหวใช่ไหมมีแรงซื้อมันก็ค่อยกลับตัว แบบนี้นะครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ว่าแบบส่วนมากนะต้องไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ ส่วนมากถ้ามันลงมาปุ๊บแบบนี้ใช่ไหม ถ้ามันจะเปลี่ยนแนวโน้มอ่ะมันต้องทำตัวเป็นไซด์เวย์ก่อนไง นะครับ เพราะฉะนั้น เรายังจะไม่มองด้านบนนะ มองแค่มันเด้งขึ้นมาก่อน เราพิจารณาตรงนี้แหละ422อ่ะนะครับแต่ว่าถ้าหลุดตัวนี้ก็เลิกคุยนะก็ลงต่ออะไรเงี้ยนะครับ ถัดไป KTC เห็นไหมเหมือนเนี่ยเหมือนที่พูดไป นะครับ ลงมาชน มันต้องทำไซด์เวย์ก่อน ขึ้นมาแล้วเห็นไหมเทสแล้วค่อยไปแบบนี้ นะครับให้มันต้องมายืนก่อนอ่ะ EMA 75นะ ตอนนี้ก็ยืนละ KTC นะครับถ้าทะลุกรอบ sideway ตรงนี้ สามารถ ยืนเหนือ63ได้ก็มีโอกาสนะครับไปเทรดในกรอบด้านบนก็คือ แนวต้านที่68นะคนที่มีของตอนนี้ เลื่อน stop loss ไว้ที่60 บาทนะครับ สำหรับตัว KTC ถัดไป TIPH นะครับก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ sideway อยู่ในกรอบ66บาท50สตางค์ถึง78บาท25สตางค์นะคนที่มีของก็ ตอนนี้วาง stop loss ไว้ที่66บาท50สตางค์นะครับ ถามว่าเทรดได้ไหมคือมันอยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะๆเลย รอให้เขา ถ้าจะแบบ play safe หน่อยก็รอให้เขาย่อลงมาที่ข้างล่างก่อน เราดูว่ามันมีสองเขียวไหมนะ ค่อยเข้าไปเทรดเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ตรงกลางอ่ะ มันจะขึ้นลงก็ได้ไม่เสี่ยง แบบ ไม่เสี่ยงดีกว่า ถัดไป BAM BAM กลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วนะ กลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วนะครับ แนวรับอยู่ที่19บาท50สตางค์แนวต้าน21บาท90นะ21บาท90นะ ก็น่าสนใจอยู่นะก็เหลือแก็บอยู่นิดนึง นะเหลือแก็บนิดนึง นะครับ ถัดไป HANA มีสองเขียวนะ นะครับ จากที่ ย่อมานานนะเนี่ยลงมาปืดนี่เลยนะ จาก96เหลือ70แล้วมีเด้งละ นะครับมีเด้งละนะ คนที่เข้าซื้อไปแล้วเนี่ย stop loss อยู่ที่70บาท25สตางค์นะแนวต้านก็83บาท25นะครับ83บาท25สตางค์ เนาะ ถ้าหลุด70บาท25สตางค์นี่ต้องออกนะเพราะว่าอะไรมันเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะ ครับอยู่ใต้ EMA 75นะครับ สองเขียวแล้วด้วย สองเขียวแล้วแต่สองเขียวนี่ขาลงอ่ะต้อง เฝ้าติดตาม แบบใกล้ชิดนะต้องเฝ้าติดตามแบบใกล้ชิดนะครับ ถัดไป XPG สองเขียวเหมือนกัน สองเขียวเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ แนวรับอยู่ตรงนี้2บาทนะ แนวรับอยู่2บาท แนวต้าน2บาท78นะครับแนวโน้มก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะ ถามว่าเทรดได้ไหมก็เทรดขาเด้งก็เทรดได้แหละ แต่อย่าลืม stop loss แค่นั้นเองนะครับ ถัดไป KCE ทรงเหมือนกันกับ HANA นะทรงเหมือนกันเลย2เขียวมานะครับ2เขียวมา ก็ แนวรับอยู่ที่70บาท50สตางค์แนวต้าน76บาท25ถ้าผ่านไปได้ค่อยว่ากันต่อนะครับ ค่อยว่ากันต่อนะสำหรับ KCE นะ ถ้าผ่าน 76.75 ได้เนี่ยก็กรอบก็จะอยู่ด้านบนละ อยู่ในช่วง 76.75 ถึง 86.5 นะก็มีแก็ปค่อนข้างเยอะ ต้องผ่านให้ได้นะต้องผ่าน 76.75 ให้ได้นะครับ ถัดไป TRUE Sideway up อยู่นะอยู่ในกรอบ4บาท66ถึง5บาท5สตางค์5บาท5สตางค์นะ ตอนนี้ก็เอาละ สะสมพลังต่อ <laughs> สะสมพลังต่อโอ้ ต้านนี้ไปยากเหลือเกินนะ ก็สะสมพลังต่อนะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่4บาท66นะ ถัดไป CKP ไม่มาตั้งนานนะ CK เนี่ย CKP เนี่ยเพิ่งมา นะครับก็มาก็แบบสวยงามนะ ทะลุ นะครับ EMA 75 แบบสวยงาม ก็ แนวต้านถัดไปก็อยู่ที่5บาท75นะ5บาท75แนวรับก็4บาท85นะครับ ก็ยังเหลือแกลบอยู่นะ BCPG เป็นแนวโน้ม ไซด์เวย์อยู่ในกรอบ11บาท70สตางค์ถึง13บาทนะ ตอนนี้ก็ ยัง ทรงๆอยู่นะครับ ยังทรงๆอยู่เนี่ย ต้องรอให้เขาคือ ถ้าเป็นแบบนี้ผมจะไม่ค่อยชอบนะเพราะว่า มันมีแนวต้านเยอะเกินอ่ะมองภาพมองไหม มันไปมันก็ได้นิดเดียวเอาสักพักติดแนวต้านอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็เป็นไซด์เวย์สักพักติดแนวต้านอะไรเงี้ย นะครับเห็นไหม ซึ่งมันเยอะเกินเนี่ยแบบเนี้ยผมก็ไม่ค่อยชอบนะครับไม่ค่อยชอบ นะ แต่ถามว่าถ้าคนที่มีของทำไงก็เนี่ยครับเลื่อน stop loss มาวางไว้ที่11บาท70สตางค์นะ คนที่ยังไม่มีของจะเทรดไหม ก็ลองดูนะครับแต่ว่า มันแนวต้านมันเยอะเกินอ่ะ มันวิ่งมันก็วิ่งไม่ไกลอ่ะเนี่ย ถ้าทะลุมาใช่ไหมดูตรงนี้ 3% ถ้าจากตรงนี้มา 7% อย่างละ 3% 3% อ่ะ ดูละน่าจะประมาณเท่าๆกันนะ เห็นไหม คือมันกรอบมันไม่วิ่งครั้งเดียวแบบ เยอะๆถ้าหุ้นแบบเนี้ย วิ่งแล้วจอดวิ่งแล้วจอดแบบเนี้ยก็ ไม่มันนะ <laughs> นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะเซ็ตก็เริ่มกลับมาดูดีละเริ่มกลับมาดูดีนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับใช้ประกอบการตัดสินใจเนาะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับวันนี้ก็ ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ